ทีนี้พอ เราได้เวกเตอร์ AB กับ AC เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา ทั้งสองเวกเตอร์ มา cross กันครับแล้วก็หาขนาดของมันครับ cross กันก็คือตั้งเป็นเมทริกซ์ครับเหมือนกับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็ cross ก็ตั้งเป็นเมทริกซ์ เอาเวกเตอร์ AB ขึ้นก่อนแล้วก็ตั้งเป็น IJK แล้วก็เอา เวกเตอร์ AB ขึ้นก่อนจากนั้นด้วยตามด้วยเวกเตอร์ AC จากนั้นเราก็หา determinant ของ เมทริกซ์ก็จะได้ ผลจากการ cross ระหว่างเวกเตอร์ AB กับเวกเตอร์ AC ก็จะได้ 16i ลบ j แล้วก็บวก 12k จากนั้นเราก็มาหาขนาดของมัน วิธีการหาขนาดก็ เอาองค์ประกอบในแนวแกน x ก็คือลบ16มาทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็องค์ประกอบในแนวแกน y ก็คือลบ1ยกกำลังสองครับ จากนั้นแล้วก็องค์ประกอบในแนวแกน z ก็คือ12ยกกำลังสองแล้วจากนั้นทั้งหมด square root จากนั้นเราก็จะได้พื้นที่ครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC มีค่าเท่ากับ square root 401ครับ นักศึกษาลองไปทำดูนะครับ ก็จะได้ จากนั้น พื้นที่ของสามเหลี่ยมครับจากสูตรเดิมก็คือ1ส่วน2คูณด้วยขนาดของการ cross product กันระหว่าง เวกเตอร์ AB กับเวกเตอร์ AC ก็จะได้เศษ1ส่วน2คูณด้วย square root 1ขอบตารางหน่วยครับ ถัดมา ลองมาดู อีกตัวอย่างหนึ่ง ครับก็คือ เป็นตัวอย่างที่ 2.10 ครับก็คือ จงแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมที่มีจุดยอดอยู่ที่จุด A ก็คืออยู่ที่พิกัด1 -2 3 แล้วก็จุด B อยู่ที่พิกัด4 3 แล้วก็ลบ1แล้วก็จุด C อยู่ที่ พิกัด5 7แล้วลบ3แล้วก็ D อยู่ที่จุด2 2 1ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ครับ จงหาพื้นที่ครับของสี่เหลี่ยม ABCD ฉะนั้นวิธีทำครับก็จากรูป 2.8 ครับ เราก็ จากทฤษฎีที่ 2.6 นะครับเราก็หาเวกเตอร์ AB ซะก่อนครับจากนั้นเวกเตอร์ AB ครับก็คือ B จุดปลาย A จุดต้นก็เอามาคิดเหมือนเดิมครับฉะนั้น4ลบ1ก็เหลือเวกเตอร์ AB ก็คือ องค์ประกอบในแนวแกน x ก็คือ4ลบ1ก็จะได้ 3i แล้วก็3ลบลบ2ก็จะเป็น 5j แล้วก็ลบ1ลบ3ก็จะเป็นลบ 4k นะครับ ซึ่งเวกเตอร์ AB ตามคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเวกเตอร์ AB นะครับก็คือ เวกเตอร์ AB จะเท่ากับเวกเตอร์ DC ครับ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือมีค่าเท่ากันก็คือ 3i บวก 5j แล้วก็ลบ 4k ถัดมาก็หาเวกเตอร์องค์ประกอบแขนของสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือเวกเตอร์ AD นะครับ AD ก็คือด้านนี้ AD ด้านนี้นะครับฉะนั้นหาเวกเตอร์ AD ได้เท่ากับ ฉะนั้น AD ก็คือ2ลบ1ก็จะได้ 1i แล้วก็2ลบลบ2ก็จะเป็น 4j แล้วก็1ลบ3ก็จะได้เป็นบวกลบ 2k ฉะนั้นเวกเตอร์ AD ซึ่งเป็นแขนของสี่เหลี่ยมด้านขนานอีกด้านหนึ่งก็จะเท่ากันก็คือได้เท่ากับ 1i บวก 4j แล้วก็ลบ 2k เท่ากับเวกเตอร์ BC ฉะนั้น แสดงว่าเวกเตอร์ AB ขนานกับ DC แล้วก็ AD ขนานกับ BC ฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยม ABCD จึงเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ ฉะนั้น เรา จะหาพื้นที่ของ สี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือเอาเวกเตอร์ AB cross กับเวกเตอร์ AD ฉะนั้นเราก็มาตั้งเป็นเมทริกซ์ครับ cross ก็จะได้ประมาณ 6i บวก 2j แล้วก็บวก 7k แล้วก็หาขนาดของ การ cross กันระหว่างเวกเตอร์ AB กับ AD ก็จะได้เท่ากับประมาณ 89 หน่วยครับ ลองไปคิดดูนะครับว่าได้เท่ากับ ในตัวอย่างหรือเปล่าครับ อันนี้ ปกติแล้วนะครับ การ คุณสมบัติของการ cross กันเราสามารถที่จะนำมาเช็คได้ว่า เวกเตอร์2เวกเตอร์นั้นขนานกันหรือเปล่า ถ้าเราเอา2เวกเตอร์นั้นมา cross กันแล้วได้เท่ากับ0หรือเวกเตอร์0เนี่ย ก็แสดงว่า2เวกเตอร์นั้นขนานกันฉะนั้นวิธีง่ายๆก็คือ ถ้าอยากรู้ว่า2เวกเตอร์มัน cross กันมันขนานกันหรือเปล่าก็เอามา cross กันถ้าเกิดได้เท่ากับเวกเตอร์0ก็แสดงว่า2เวกเตอร์นี้ขนานกันครับ ถัดมานะครับถ้าเกิดว่าเราจะหา ปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมด้านขนานครับก็คือดังรูปนี้รูปที่ 2.9 โดยที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนั้น มี เวกเตอร์3เวกเตอร์ที่เป็นองค์ประกอบของสี่เหลี่ยมครับอย่างเช่นในรูปมีเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B กับเวกเตอร์ C โดยที่เวกเตอร์ B กับเวกเตอร์ C เนี่ยเป็นเวกเตอร์ของ ฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานส่วนเวกเตอร์ A ครับก็จะเป็นสูงครับฉะนั้นถ้าเราจะหาสูงตรง ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ก็คือเอาเวกเตอร์ B กับเวกเตอร์ C มา cross กันก็จะได้เป็นสูงตรง สูงตรงในที่นี้ก็คือความสูงเป็น h นั่นเอง ครับ อันนี้คือสูงตรงครับ จากนั้นเราใช้สมบัติของการ cross กันเราสามารถที่จะใช้นำมาใช้ในการหาค่าปริมาตรของรูปสี่เหลี่ยมได้ก็คือ เป็นการ เอา2เวกเตอร์ฐานครับมา cross กันแล้วคูณกับค่า cos ซีตาแล้วคูณกับค่าขนาดของเวกเตอร์ A ก็คือนี้ฉะนั้นการหาปริมาตรของสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีค่าเท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ A นะครับคูณอยู่กับขนาดของเวกเตอร์ที่เกิดกันจากการ cross กันระหว่างเวกเตอร์ B กับเวกเตอร์ C คูณกับค่า cos ซีตาหรือเราเขียนอีกกรณีหนึ่งก็คือเครื่องหมาย ABC ในวงเล็บก็แสดงว่า อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของการหาปริมาตรของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับโดยที่ซีตาเนี่ยเป็นมุมที่กระทำกันระหว่างเวกเตอร์ A กับ เวกเตอร์ B cos C นะครับก็คือตรงนี้ B cos C อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 2.1 ครับลองไปดูสไลด์ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการ cross กันผลที่ได้จากการ cross กรณีนี้ก็คือจะเป็น กรณีนี้นะครับก็จะเป็นสเกลาร์นะครับก็คือจากตัวอย่างก็คือจะได้ปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมได้ขนาดประมาณ 29 ลูกบาศก์หน่วยครับ ส่วนแบบฝึกหัดที่ 2.2 ก็ ทำมาส่งอาจารย์ 2 ข้อนะครับก็คือ 2 ข้อใหญ่นะครับส่วนใครทำข้อใหญ่ที่มีข้อย่อยก็ทำข้อย่อยมาด้วยนะครับ ฉะนั้นส่งการบ้านมาทางไลน์หรือทางอีเมลก็ได้นะครับทำมา 2 ข้อนะครับ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 2.2 ครับ